บันไดห้าขั้นมุ่งมั่นให้ประสบความสำเร็จในแบบฉบับของมัสโล บางคนเกิดมา ตั้งคำถามว่า มนุษย์เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อทำอะไร หลากหลายคำถามที่ทำให้ชวนครุ่นคิด และคำถาม ที่ไม่มีคำตอบตายตัว และมีคำถามเหล่านี้ก็จะมีมากขึ้นในยุคคลาสสิก ยุคของนักคิด ยุคของการยอมรับความเป็นปัจเจกบุคคล เป็นมนุษยนิยมเกิดขึ้นในยุคนั้น ซึ่งนักมนุษยวิทยาผู้ยิ่งใหญ่นามว่าอับราฮิมมัสโล ได้เสนอทฤษฎีที่ขยายความหลักการนี้อย่างเป็น หลักการจนได้รับความเชื่อถือ เขาเรียกทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมัสโล หรือ Maslow Hierarchy of Needs Theory นะครับก่อนอื่นเรามารู้จักมัสโลเสียก่อนนะครับ เจ้าของทฤษฎีนี้พอสังเขปนะครับมัสโลเนี่ย เกิด ในครอบครัวของชาวยิว เมื่อประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่สหรัฐอเมริกา เขาเกิดในครอบครัวของชาวยิว ที่อพยพมาจากดินแดนของอเมริกา เป็นลูกคนโตของบรรดาพี่น้องเจ็ดคนพ่อแม่ของเขาให้ความสำคัญกับการศึกษา เขาจึงได้รับการศึกษาในโรงเรียนที่ค่อนข้างดี แต่ เขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียว เหมือนกับนักจิตวิทยาคนอื่นๆทั่วไป สิ่งหนึ่งที่เขาสนใจมากก็คือการอ่านและการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับจิตวิทยาและพฤติกรรมของมนุษย์ เมื่อเขาเรียนในระดับมหาวิทยาลัย เขาจึงเลือกเรียนในมหาวิทยาลัยวิสคอนซินในสาขาจิตวิทยา แล้วเขาก็จบปริญญาเอกในปี หนึ่งเก้าสามสี่ เขาได้คิดทฤษฎีขึ้นมาเกี่ยวกับ The Theory of Human Humanization Motivation ทฤษฎีนี้ได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความต้องการขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่งคือความต้องการทางด้านร่างกายหรือกายภาพ Physiological needs อันนี้ความต้องการขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงพึงจะได้นี่ก็คือได้แก่ปัจจัยสี่ อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค สิ่งที่ต้องที่มนุษย์ต้องการเนี่ย อันดับพื้นฐานเนี่ยมนุษย์ถ้าที่ใดไม่มีปัจจัยสี่อย่างเพียบพร้อมแล้ว มนุษย์ก็จะขาดศักยภาพไป ยกตัวอย่างประเทศ ในทวีปอเมริกาที่เกิดภาวะ ทุกขพิบัติภัย คือขาดแคลนอาหาร ยารักษาโรคเนื่องจากเกิดความขัดแย้งและสงครามกลางเมืองพลเมืองก็จะไม่พร้อมแล้วก็มีผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวม ความต้องการขั้นที่สองก็คือความต้องการด้านความมั่นคงและความปลอดภัย Safety needs หลังจากที่มนุษย์มีความต้องการเพียงพอแล้ว จากขั้นที่หนึ่งแล้ว มนุษย์ก็ต้องการความขั้นที่สองต่อไปก็คือ ความต้องการ ความอบอุ่นของครอบครัว ความต้องการการมั่นคงของการงาน ความนำไปสู่ความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมีเงินพอเลี้ยงชีพ มีสังคม มีเพื่อนฝูง แล้วก็อยู่ในสังคมนี้ได้อย่างปลอดภัยนั่นก็คือ ความปลอดภัยและความมั่นทฤษฎีที่สามคือความต้องการทางด้านความรักและความเป็นเจ้าของ Belongingness and Love needs เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ความปลอดภัย ความต้องการขั้นที่สามนี้ ก็คือความต้องการการมีเพื่อนมีครอบครัวมีคนรัก มีความยอมรับความสามารถของตัวตนความเป็นพวกพ้อง และสิ่งสำคัญที่สุดคือความรัก นะครับขั้นตอนที่สามนี้ก็คือต้องการความรักจากครอบครัวกับเพื่อนฝูง กับผู้คนนะครับขั้นที่สี่ คือความต้องการทางด้าน เกียรติยศชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ Self esteem needs เมื่อมนุษย์เติบโตขึ้นมาถึงจุดหนึ่งที่มีความต้องการทางด้านความรักความปลอดภัยความเพียบพร้อมความสมบูรณ์แบบการมีก็ต้องการความเชื่อถือจากผู้คนยกตัวอย่างเช่นนักการเมือง นะครับนักการเมืองส่วนใหญ่ก็มีเงินแล้ว นะครับก็ต้องการ ความยอมรับความมีความยอมรับเหนือคนอื่นแล้วก็การให้ ให้คนอื่นการชมเชยนะครับอันนี้ก็คือความต้องการขั้นที่สี่ความต้องการขั้นที่ห้าก็คือความต้องการความสมบูรณ์แบบของชีวิตมนุษย์ไม่ไม่ไม่มากที่สามารถไปถึงถึงขั้นนี้ได้เริ่มจาก ต้องการที่ได้รับความต้องขั้นที่ห้าเนี่ย มนุษย์ก็ต้องการ การเป็นสุดยอดหรือการเป็นจุดสูงสุดของของชีวิต ยกตัวอย่างเช่นนักดนตรีเมื่อเป็นนักดนตรีแล้วก็อยากจะเร่งให้เก่งที่สุด ด้วยการฝึกฝนอย่างจริงจัง จนไปถึงจุดสุดยอดของระดับโลกทฤษฎีห้าขั้นของมัสโลหากได้ศึกษาอย่างแท้มันเกี่ยวกับความสำเร็จในทุกด้าน ของชีวิตลองกลับมามองว่าเราได้รับความต้องการในชีวิตขั้นใดแล้ว และเราจะพัฒนาตนเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด เป็นชีวิตที่สมบูรณ์จนถึง บันไดขั้นที่ห้าได้อย่างไรอันนี้เราก็สามารถเอามาปรับใช้กับ ธุรกิจได้ก็คือมนุษย์กลุ่มที่หนึ่งต้องการอะไรกลุ่มที่สองต้องการอะไรกลุ่มที่สามต้องการอะไร นะกลุ่มที่ห้าต้องการในในทางธุรกิจเนี่ย ก็จะใช้ทฤษฎีของมัสโลเข้ามาประกอบอยู่ตลอด เวลาสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ครับขอบคุณครับ